สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนบทเรียนออนไลน์เรื่องโจทย์ปัญหาการลบกันนะคะ เฉลยแบบฝึกหัดหน้าที่ ห้าสิบหก ข้อที่ สาม คำชี้แจง เขียนตัวเลขแสดงจำนวนของแบบรูปที่มีความสัมพันธ์แบบลดลงตามสถานการณ์ต่อไปนี้ ข้อที่ หนึ่ง โรงงานผลิตตุ๊กตาหุ่นมือ ผลิตตุ๊กตาหุ่นมือได้ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม ชิ้น ถ้าบรรจุตุ๊กตาหุ่นมือลงในกล่อง กล่องละ ยี่สิบห้า ชิ้น จำนวน แปด กล่อง จะเหลือตุ๊กตาหุ่นมือที่ยังไม่ได้บรรจุลงกล่องกี่ชิ้น จำนวนตั้งต้นคือ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม จำนวนถัดไปคือ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม สองหมื่นแปดพันหกร้อยเก้าสิบแปด สองหมื่นแปดพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม สองหมื่นแปดพันหกร้อยสี่สิบแปด สองหมื่นแปดพันหกร้อยยี่สิบสาม สองหมื่นแปดพันห้าร้อยเก้าสิบแปด และ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ดังนั้นเหลือตุ๊กตาหุ่นมือที่ยังไม่ได้บรรจุลงกล่อง สองหมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ชิ้น ข้อที่ สอง ร้านค้ารายใหญ่สั่งนมข้นหวานจากโรงงานมา สองหมื่นสี่พันหกร้อย กระป๋อง ในวันนี้จะส่งให้ร้านค้ารายย่อย สิบสอง ร้าน ร้านละ ห้าสิบ กระป๋อง เมื่อส่งครบทุกร้าน ร้านค้ารายใหญ่จะเหลือนมข้นหวานกี่กระป๋อง จำนวนตั้งต้นคือ สองหมื่นสี่พันหกร้อย จำนวนถัดไปคือ สองหมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อย สองหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบ สองหมื่นสี่พันสามร้อย สองหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบ สองหมื่นสี่พันสองร้อย สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย สองหมื่นสี่พันห้าสิบ และ สองหมื่นสี่พัน ดังนั้นร้านค้ารายใหญ่จะเหลือนมข้นหวาน สองหมื่นสี่พัน กระป๋อง การแก้โจทย์ปัญหาการลบ แม่มีเงิน เก้าพันแปดร้อยหกสิบห้า บาท จ่ายค่าไฟฟ้าและน้ำประปา สามพันหกร้อยห้าสิบแปด บาท อยากทราบว่า หนึ่ง แม่เหลือเงินกี่บาท สอง ถ้าแม่จ่ายค่าซ่อมแซมบ้าน สามพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง บาท แม่จะเหลือเงินเท่าใด ขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหาในคำถามข้อที่หนึ่ง เรามาเริ่มต้นวิเคราะห์โจทย์ปัญหากันเลยนะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือ แม่มีเงิน เก้าพันแปดร้อยหกสิบห้า บาท จ่ายค่าไฟฟ้าและน้ำประปา สามพันหกร้อยห้าสิบแปด บาท สิ่งที่โจทย์ถามคือ แม่เหลือเงินกี่บาท สอง การวางแผนแก้โจทย์ปัญหา สามารถทำได้โดยการสร้างรูปบาร์โมเดลค่ะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าบาร์โมเดลที่คุณครูแสดงนั้นมีสองแท่ง คือแท่งสีเขียวและแท่งสีเหลือง โดยทั้งสองแท่งแสดงจำนวนเงินที่แม่มีอยู่ เก้าพันแปดร้อยหกสิบห้า บาท บาร์โมเดลแท่งสีเขียวแสดงจำนวนเงินที่แม่จ่ายค่าไฟและน้ำประปา สามพันหกร้อยห้าสิบแปด บาท ดังนั้นบาร์โมเดลแท่งสีเหลือง คือจำนวนเงินที่แม่เหลืออยู่ค่ะ สาม การแก้ปัญหา ประโยคสัญลักษณ์ เก้าพันแปดร้อยหกสิบห้า ลบ สามพันหกร้อยห้าสิบแปด เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม วิธีทำ แม่มีเงิน เก้าพันแปดร้อยหกสิบห้า บาท จ่ายค่าไฟฟ้าและน้ำประปา สามพันหกร้อยห้าสิบแปด บาท แม่เหลือเงิน หกพันสองร้อยเจ็ด บาท ดังนั้น แม่เหลือเงิน หกพันสองร้อยเจ็ด บาท ตอบด้วยตัวเลขไทย หกพันสองร้อยเจ็ด บาท สี่ การตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ หกพันสองร้อยเจ็ด น้อยกว่า เก้าพันแปดร้อยหกสิบห้า ดังนั้น หกพันสองร้อยเจ็ด จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลค่ะ ขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหาจากคำถามข้อที่สอง ข้อที่หนึ่ง การวิเคราะห์โจทย์ปัญหา สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ในข้อนี้คือ แม่มีเงิน เก้าพันแปดร้อยหกสิบห้า บาท จ่ายค่าไฟฟ้าและน้ำประปา สามพันหกร้อยห้าสิบแปด บาท สิ่งที่โจทย์ถามคือ ถ้าแม่จ่ายค่าซ่อมแซมบ้าน สามพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง บาท แม่จะเหลือเงินเท่าใด สอง การวางแผนแก้โจทย์ปัญหา การวางแผนแก้โจทย์ปัญหาสามารถทำได้โดยการสร้างรูปบาร์โมเดลค่ะ จากรูปบาร์โมเดล แท่งบาร์โมเดลสีเขียวและสีเหลือง คือจำนวนเงินหลังจากค่าใช้จ่ายค่าไฟฟ้าและน้ำประปา หกพันสองร้อยเจ็ด บาท แท่งบาร์โมเดลสีเขียวแสดงจำนวนเงินที่แม่จ่ายค่าซ่อมแซมบ้านจำนวน สามพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง บาท ดังนั้นแท่งบาร์โมเดลแท่งสีเหลืองแทนจำนวนเงินที่แม่เหลืออยู่ค่ะ สาม การแก้ปัญหา ประโยคสัญลักษณ์ หกพันสองร้อยเจ็ด ลบ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม วิธีทำ แม่เหลือเงินหลังจากค่าไฟฟ้าและน้ำประปา หกพันสองร้อยเจ็ด บาท จ่ายค่าซ่อมแซมบ้าน สามพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง บาท แม่จะเหลือเงิน สามพันสี่สิบห้า บาท ดังนั้นแม่เหลือเงิน สามพันสี่สิบห้า บาท ตอบด้วยตัวเลขไทย สามพันสี่สิบห้า บาท สี่ การตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ สามพันสี่สิบห้า น้อยกว่า หกพันสองร้อยเจ็ด ดังนั้น สามพันสี่สิบห้า จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลค่ะ แบบฝึกหัด ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ เล่มสีม่วง หน้าที่ ห้าสิบเจ็ด ค่ะ โจทย์ปัญหาและการสร้างโจทย์ปัญหาการลบ คำชี้แจงข้อที่หนึ่ง วิเคราะห์โจทย์ปัญหาพร้อมทั้งเขียนประโยคสัญลักษณ์ และแสดงวิธีทำ ข้อที่หนึ่ง โรงงานแห่งหนึ่งผลิตน้ำดื่มได้ทั้งหมด สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย ขวด เป็นขวดขนาดเล็ก เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบห้า ขวด เป็นขวดขนาดกลาง แปดพันห้าร้อยยี่สิบหก ขวด ที่เหลือเป็นขวดขนาดใหญ่ โรงงานแห่งนี้ผลิตน้ำดื่มที่เป็นขวดขนาดใหญ่ได้กี่ขวด ในการทำแบบฝึกหัดหน้านี้นะคะ ให้นักเรียนเขียนขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหา การวิเคราะห์โจทย์ปัญหา การวางแผนแก้โจทย์ปัญหา การแก้ปัญหาโดยการเขียนประโยคสัญลักษณ์ และแสดงวิธีการหาคำตอบ และสุดท้ายเป็นการตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบค่ะ ซึ่งการตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบจากโจทย์ปัญหาการลบทำได้โดยการให้นักเรียนพิจารณาที่ผลลัพธ์ จะต้องมีค่าน้อยกว่าตัวตั้งค่ะ ผลลัพธ์นั้นจึงจะมีความสมเหตุสมผล สำหรับบทเรียนออนไลน์ในวันนี้เรื่องโจทย์ปัญหาการลบ ก็จบลงไปแล้วนะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนทุกคนจะสามารถทำแบบฝึกหัดกันได้อย่างถูกต้องนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ